ขุมทรัพย์ น้องเนสตี้ สไปซี่ สิบ ขวบหาได้ปีละล้าน สะบัดแปรงพลิกชีวิต สิบ ขวบหาเงินได้ปีละล้าน ขุมทรัพย์น้องเนสตี้ สไปซี่ เปิดตัวแฟนหนุ่มหน้าเกาหลี หอบเงินปึกใหญ่ซื้อวัว สี่สิบ ตัวให้พ่อแม่เลี้ยงเล่น เป็นอีกหนึ่งอัจฉริยะวัยละอ่อน ที่ทั้งเก่งและกตัญญูมาก รวยเงินล้านตั้งแต่อายุ สิบสาม เนสตี้ โตเป็นสาวสวยสับ มีบ้านและรถหลายคันให้พ่อแม่ เปิดตัวแฟนหนุ่มหล่อคบกันมาสองปี ช่วยกันทำมาหากิน เตรียมเรียนแพทย์มาเสริมสวยให้ ยังจำกันได้ไหม จากเด็กน้อยวัยสิบขวบ เด็กชายผมเกรียน สอนแต่งหน้าในโลกโซเชียลจนโด่งดัง ล่าสุดโตเป็นสาวแล้ว วัยสิบหก พร้อมเปิดใจในรายการแฉกับมดดำคชาภา ช่วงขึ้นมากรุงเทพสองเดือน เนเต้สไปซี่ ตอนนี้อายุ สิบหก ต่อผมยาวเป็นสาวเต็มตัวสวยสับ ช่วงปิดเทอม มาจากพัทลุงมาทำงาน หลังปิดเทอมก็กลับไปเรียน เป็นเด็กผู้ชายเหมือนเดิม ช่วงนี้เก็บเงินซื้อบ้าน เนตี้เน็ตไอดอลอายุน้อยสอนแต่งหน้า โด่งดังตั้งแต่อายุ สิบถึงสิบเอ็ด ตอนนี้อายุ สิบหก อยากซื้อบ้านที่กรุงเทพ มาสุวรรณภูมิอาทิตย์ละครั้ง ตอนเรียนก็มาทำงาน มาอยู่บ้านน้าหลังเล็กๆ ตอนนี้เก็บเงินอยู่ กำลังจะเข้ามหาวิทยาลัยมาเรียนที่กรุงเทพ ชอบการแต่งหน้ามาตั้งแต่เด็กจน สิบ ขวบเริ่มมีชื่อเสียง อยากหาเงินอยากดูแลครอบครัว เพราะบ้านหนูยากจน ก่อน สิบเอ็ด ขวบชีวิตพลิกงานเข้ามารัวๆ ตื่นเต้นหนักได้ ห้าร้อย ไลฟ์ให้เข้าไป สาม ชั่วโมง เอาเงินให้แม่ ต่อมาได้ หนึ่งหมื่น บาท หนูตื่นเต้นได้เงินเยอะมาก แค่ถ่ายรูป อายุ สิบสาม หาเงินล้านสร้างบ้าน ซื้อรถให้ครอบครัวได้ ไม่ถึง สอง เดือนก็เห็นเงินล้าน น้องเนตตี้ยอมรับว่า ใช่ค่ะแม่ มันเร็วมาก หนูชอบเต้นชอบร้องเพลงด้วยเลยง่าย เป้าหมายตอนนี้พอเข้ากรุงเทพต้องมีรถหนึ่งคัน มีบ้านหนึ่งหลัง คันต่อไปจะประกวดทิฟฟานี่ และมงต้องลงหนูด้วย ตอนนี้มีบ้านสองหลัง ซื้อวัวให้พ่อ สามสิบสี่สิบ ตัว ซื้อรถให้พ่อสองคัน ให้แม่หนึ่งคัน ดังถึงเมืองนอก ญี่ปุ่นเอาชีวิตไปเขียน ไปเดินแบบที่จีน ไปลาวไปเดินแบบซุปเปอร์โมเดล เปิดตัวแฟนหนุ่ม ครอบครัวเขาพาไปถึงพังงา สองครอบครัวมานั่งคุยกันแล้ว ให้คบกันได้ อยู่ในกรอบ แฟนเป็นคนกรุงเทพ เขาทักมาจีบก่อน ฟิลเพื่อนอยู่ม ห้าเหมือนกัน หนูบินมากรุงเทพทุกอาทิตย์ เขาก็มาช่วยดูแล แฟนจะเรียนหมอ ตอนนี้ YouTube หนูก็ทำหลายอย่าง เขาก็มาช่วยทำด้วย แม่หนูก็แบ่งรายได้ให้เขาด้วย ตอนนี้ยังเด็กไม่รู้จะคบกันไกลหรือเปล่า ก็ต้องดูไปเรื่อยๆ หนูตกหลุมรักเขาเพราะเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาไปซักผ้ากวาดบ้าน ตื่นเต้นมากทำเป็นด้วย เราทำงานไม่มีเวลาทำงานบ้านเลย เขามาทำตรงนี้แทน คบมาจะสองปีแล้ว เรียกได้ว่าทั้งสวยและรวยมากจริงๆค่ะ เพราะใช้เวลาเพียงไม่กี่ปี เธอคนนี้ก็สามารถดูแลตัวเองและพ่อแม่ได้สบายแบบไม่มีที่ติเลยก็ว่าได้